อามินค่ะมาร่วมงานนวัตกรรมทางการแพทย์
ค่ะ
หลากหลายไหมเราเลือกช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะก็รู้สึกยินดีมากๆเลยเพราะว่าก็มีมาให้เราได้ช้อปปิ้งเลือกสรรนะว่าตอนนี้ปัญหาของเราอยู่ที่ตรงไหนต้องใช้เครื่องไหนในการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาอัปเดตเทรนด์ความงามเนาะ
ใช่ใช่ใช่มาอัปเดตเทรนด์เพราะวันนี้เขาก็จะมีเปิดตัวตัวใหม่ด้วยนี่ก็รอลุ้นรอฟังเลยว่าจะเป็นอะไรค่ะ
ความสวยของเราก็คือแบบว่า
หยุดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เราต้องอัปเดตตลอดเลยเนาะ
คือเรียกได้ว่าช่วงไหนมีปัญหาอะไรก็ดูแลไปตามนั้นแต่ว่าจะเป็นแบบสายแบบ น้อยๆเบาๆไม่เจ็บ
โอ้
เป็นคนกลัวกลัวเจ็บ
เออ
ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราซีเรียสตรงไหนที่สุดในใบหน้าของเรา
อยู่แล้ว จริงๆสำหรับมิ้นท์นะมิ้นท์เป็นคนที่ค่อนข้างผิวไม่เป็นสิวไม่เป็นอะไรแต่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาคือแดดแรงเมืองไทยก็จะแบบเวลาโดนแดดผิวก็จะลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวบางก็ต้องเน้นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการบำรุงเป็นพิเศษ แล้วก็แสงแดดหรือไฟเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องมีเครื่องที่ดูแลแต่ว่าไม่ได้เป็นเลเซอร์หนักเพราะว่าผิวเราบางก็ต้องเป็นแบบเบาๆ
จริงๆอยากซีเรียสมากับการที่หลายคนบอกว่าอยากสตาร์ฟให้เป็นตั้งแต่อายุมิ้นท์ชลิดาอายุ10 ปีผ่านไปก็ยังเป็นบล็อกเนี้ย
คือสำหรับมิ้นท์อะมิ้นรู้สึกว่ามันต้องตามอายุคือถ้ารู้สึกว่าเราอายุไปมากกว่านี้แล้วเราหน้าเท่านี้
มัน
แล้วถ้าเรามีลูกมีหลานเรียกมันก็แอบเขินนิดนึง
จะเอ๊ะอยู่เด้อ
ก็คือไม่ต้องโกง
คือไม่โกงแต่ว่าเป็นธรรมสวยสวยในวัยตัวเองอะเออคือเหมือนแบบว่าถ้าเราจะไปตอนนี้สมัยเด็กๆมิ้นก็จะมีแก้มมี
เป็นไปตามวัย
baby fat ใช่ไหม สมัยนั้นไม่อยากมีแก้มแต่สมัยเนี้ยอยากมีแก้มมันก็คือมันก็กลับกันเพราะว่าการมีแก้มมัน
อย่างแก้ม
อ่า
ทำให้เราดูเด็ก นวัตกรรมอะไรที่ทำให้เราหน้าเล็กคือเราเป็นคนกะโหลกเล็กอยู่แล้วเราก็จะโอเคไปเลือกตัวช่วยในอีกด้านหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราจริงจังนะ
ก็คือหมายถึงว่าเราก็อยากตามวัยอ่ะคือไม่ได้ว่าแบบเออจะต้องแบบว่าสูงไปหรือเด็กไปก็คือประมาณอายุกลางๆประมาณนี้ค่ะ
ไป
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องไปศัลยกรรมหรือว่าต้องยัง
ยังแต่ว่าก็คือมีในเรื่องของตัวช่วยการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มิ้นฝากทุกคนจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ต้องเลือกยังไงบ้างสำหรับคนเรา
ก็สำหรับมินก็คิดว่าน่าจะเลือกตามอายุตามวัยเราตามความเหมาะสมแล้วก็ธรรมชาติอะค่ะมินว่าอะไรที่เป็นตัวเราธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยก็อยากให้ทุกคนเลือกที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ
คุณมิ้นถามถึง หลายคนมองว่าเราไม่อยู่ในใต้ภาพหมู่
ภาพหมู่ภาพครัว
วันเกิดคุณปู่
ก็อยากจะหนีกับการเป็นโฆษกบ้าง
อ๋อ ทำไมล่ะลูก
เอ้าเรารู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันดูแบบ
ไม่ใช่
มันเป็นครั้งแรกนะสถานการณ์
อ๋อ
แซวเล่น
ตรงนั้นนะ
จริงๆไปค่ะแต่ว่ากลับก่อนเพราะว่าหนีไปดูพี่ณเดชน์วันนั้น
อ๋อ โอ้
อ้าวเหรอ
เออ ใช
ขอสรุป่ใจ
ทำไมเราไม่ขอใต้ภาพก่อน
ไม่คือเรื่องของเรื่องจองบัตรละครเวทีไว้นานแล้วแต่ว่าไปคือไม่ได้เจอใครเหมือนกันเพราะว่าไปเร็ว ไปเร็วค่ะ แล้วก็เหมือนไปร่วมอวยพรแล้วก็ร่วมทานข้าวประมาณครึ่งหนึ่งคือเริ่มคอร์สจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งไม้ต่อ
อ่า
<laughs> ล้อเล่น
ไม่งั้นใน part ของเราก่อนละกันเข้าไปถึงเขาหลายคนก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่อยู่รวมถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
ค่ะ
เออมิ้นหายไปไหนคนตามหาคนตามหา
จับผิด
ตามหาขอบคุณที่คิดถึงนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนมีนั่นแหละภารกิจไปดูพี่ณเดชน์
เออ
ก็เลยไม่ได้อยู่จนจบอะค่ะ
ก็คือแค่ไปมอบของขวัญแล้วก็กินคอร์สแรกแล้วก็
ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าไปนะคะแต่ไม่ได้ถ่ายรูป
ไปค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมีรูปกับปีใหม่
เอ
เอ้า
มี
อ
ยืนยัน
รูปกับปีใหม่กับโคโมยืนยันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลง
อ่า เพราะเราก็ไปเมนอีโมจิด้วย
ค่ะ ใช่ก็มันก็เป็นภาพที่น่ารัก happy ending เราเห็นแล้วเราก็น่ารักดีค่ะ
อืม ถัดมาแล้วภาพเรารู้สึกไงกับภาพนั้น
<laughs>
เรารู้สึกไงกับภาพนั้นถ้า
โอ๊ยทำไมดีจังเลย
อ่ะปกติคนไปชวนเลยแบบว่าพอเห็นภาพนี้เรารู้สึก
เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเหมือนก็เห็นก่อนอยู่แล้วเพราะในไลน์กลุ่มครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็มันก็เป็นเรื่องราวธรรมชาติอ่ะ ก็ไม่รู้
อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์ประหลาดใจหรือว่าว้าวอย่างเงี้ย
คือ
ไม่ได้เจอใครเลยค่ะก็คือมีโอกาสได้เจอน้องปีใหม่เพราะว่าปีใหม่มาก่อนใช่ไหมคะแล้วเหมือนทางทั้งสองคนอะ
อ๋อ
มาร่วมประมาณ
ทีหลัง
ช่วงไหนไม่แน่ใจแต่ว่ามิ้นอะ ออกไปก่อน
ถ้าไม่ติดว่าเราซื้อจองบัตรไว้แล้วเราอาจจะอยู่ในเฟรม
ก็อยู่ก็คือปกติก็ไปตลอดแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบบัตรมันจองไว้นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเรารู้ก่อนหน้านี้ล่วงหน้าอ๋อ
ไม่รู้จริงๆว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนทางคุณภูผาเขาก็ลงมาจากเขาใหญ่เพื่ออันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะมีใครเพราะว่าเหมือนเขาจองโต๊ะจีนมา2โต๊ะ แล้วก็มีแขกของทางคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ค่ะคนเยอะ
ถ้าพี่ถามแบบชาวบ้านเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหม ที่เป็นชาวบ้าน
ก็เซอร์ไพรส์ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าใครจะมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกก็มีแต่แบบน้องๆมาค่ะ
แต่พอภาพมันออกมาหลายคนก็ยิ้มไปกับภาพรู้สึกว่าเออมันโอเคมันดูแบบ smooth มันดูละมุนอย่างเงี้ย
มันโอเคมันแฮป
ก็ยิ้มเหมือนกัน
ในฐานะโฆษกเราในฐานะ
เหมือนกัน ในฐานะโฆษก
โฆษกโบนันซ่าเราคิดอย่างนั้นไหมครับ
เธอไม่ถามเขาสิ
ถามไปเมื่อวานแล้วไงถามพี่แอฟไปแล้วก็เลยมาถาม
เอาเหรอ
เออถามพี่แอฟไปแล้ว
โฆษกโบนันซ่าด้วย
ก็ โอเคได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย
แต่ทำไมตอนแรกอยากหลีกหนีการเป็นโฆษก
แซวเล่นว่านึกว่าจะไม่ต้องตอบคำถามนี้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเอ้ย บนกลับมาจนได้ค่ะ
เออ
โฆษกโอเคใช่ไหมครับกับภาพมันตอบแทนที่เราจะตอบแล้ว
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เออ
ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
นะ
แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะต้องการแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เออโอเคค่ะมี เรียบร้อยค่ะ
โฆษกโอเคค่ะ
อามินหนึ่งสองโอเค
ไปค่ะ